สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้วนะคะเราก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าอาจารย์จะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ดวงชะตาของทุกท่านเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษก็จะมีความแม่นยำและชัดเจนมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดาวแห่งความรักนั้นคือดาวประศุกร์ได้โคจรทรงอำนาจด้วยตำแหน่งมหาจักรด้วยนะและแถมอยู่ในมุมตรีโกณกับลัคนาราศีเมษประกอบกับดาวพระพฤหัสบดีก็เดินหน้าเต็มกำลังแล้วและทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษที่ภพตนุโดยทรงอำนาจด้วยตำแหน่งราชาโชคดาวพระราหูเองที่โคจรหลบมุมอยู่ในภพวินาศดาวพระมฤตยูก็โคจรอยู่ในภพการเงินดาวพระเสาร์เองก็โคจรอยู่ในภพลาภะเกื้อกูลชาวลัคนาราศีเมษอยู่จะมีเหตุการณ์อย่างไรนะคะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพเรามารับชมรับฟังกันดาวพระอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษได้โคจรอยู่ในภพสุภะโดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยและดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่มิตรกันส่งผลให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวลัคนาราศีเมษจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็มักจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเข้ามาเกื้อกูลเข้ามาช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีแถมยังได้รับกระแสสัมพันธ์ในเชิงมุมที่ดีจากดาวพระพฤหัสบดีที่ทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษส่งกระแสฤทธิโยคนะคะมาถึงดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวประจำตัวท่านและเป็นคู่สมพลกับดาวพระพฤหัสบดีอีกด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะคะจะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะหาอะไรทำเพิ่มเติมมีโครงการมีไอเดียบรรเจิดอยู่ตลอดเวลาแถมชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะคะก็มีความสามารถมากด้วยนะส่งผลให้ในช่วงนี้ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นอย่างดีด้วยดาวพระเกตเองนะคะที่โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษที่ภพตนุเช่นเดียวกันส่งผลให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน จะมีลางสังหรณ์ดี คาดการเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม อาจไปสนใจนะคะกับเรื่องลึกลับสายมูเตลู ช่วงนี้หากท่านใดชอบทางด้านสายมูเตลูนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับท่านเลยนะคะ ที่ท่านจะไปขอพรจากเทพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ท่านจะได้รับพรตามที่ท่านปรารถนาอีกด้วย บางท่านก็ได้เครื่องรางของขลังนะคะ ท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับพวกความเชื่อนะคะ ก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่ามูแล้วดี มูแล้วปัง มูแล้วเฮงนะคะ และบอกเลยนะคะว่ายิ่งท่านใดนะจะไปขอพร เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ถือว่าเหมาะมากเลยในช่วงนี้ อย่าให้พลาดเชียว รวมถึงเรื่องของธุรกิจของท่านก็จะเฮงปัง มีรายได้ไหลมาเทมา เจอคนรักเจอคู่ครองเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะมูเตลูเลย ส่วนท่านใดนะคะจะไปซื้อกระเป๋าใหม่เพื่อเรียกทรัพย์หรือว่าเป็นเคล็ดเปิดทรัพย์นะคะ ก็ทำได้ อะไรที่มันมูเตลูเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นทำได้หมดเลย แต่ขอให้เป็นในทางที่ดีงามก็พอนะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนั้น อาจจะได้มีการเดินทางบ่อย เดินทางทั้งใกล้และไกล ได้ไปพบไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตา หรือไปเจอคนถูกใจเข้ามาอีกด้วย ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพกัมมะ ได้ตำแหน่งมหาอุด คือทรงอำนาจและบารมี และดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ คือดาวพระอังคาร โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดวงดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน และโคจรร่วมกับดาวพระพุธ ซึ่งเป็นคู่วิวาทะกับดาวประจำตัวท่าน แต่การที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษโคจรทรงอำนาจแบบนี้ทำให้ศัตรูจะเกรงอำนาจบารมีของท่าน จะทำอะไรท่านไม่ได้มาก แต่ก็ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน หรือพี่น้องคนรอบข้างของท่าน ที่มีปฏิสัมพันธ์กัน ท่านนะคะ ช่วงนี้ต้องระงับอารมณ์นะคะ โดยเฉพาะอาจจะขัดแย้งกันด้วยเรื่องของการพูด ด้วยเรื่องของการแสดงความเห็น อาจพูดไม่เข้าหูกัน หรือมีการประชดประชันกันเกิดขึ้น แต่ในด้านดีคือช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะขับเคลื่อนเดินหน้าแล้วนะ เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง เพื่อให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ วางแผนไว้จงสำเร็จด้วย อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีข่าวดีเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่กำลังรอข่าวนะคะ รอการติดต่อกลับมาลองกลับไปเช็คดูช่องทางการติดต่อของท่าน อาจจะตกหล่นก็ได้นะ เช่นอีเมลอาจจะไปค้างอยู่ตรงไหนก็ตามนะคะ ท่านลองไปดูนะ อาจจะมีข่าวติดต่อเข้ามา ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น ไม่ควรที่จะขาดการติดต่อ พยายามอยู่กับอุปกรณ์สื่อสารของท่านให้บ่อยๆขึ้น ทางด้านการเงินนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระศุกร์นั่นเอง ได้โคจรอยู่ในภพสุภะ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ทำให้ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีช่องทางการเงินเข้ามาค่อนข้างหลายทาง มีรายได้เข้ามาหลายทางเข้ามาดีเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ การชิงไหวชิงพริบกัน การแข่งขันต่อสู้ ทำการตลาดบ่อยๆ คือจะต้องมีความซับซ้อนนะคะ ไม่ได้มาอะไรง่ายๆนักนะ ในด้านดีคือชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน การค้าการขายก็คึกคักด้วย ท่านใดที่ต้องมีการพบปะพบเจอลูกค้า ออกสังคม ออกอีเวนต์ ออกสื่อ ออกโซเชียล ลงโฆษณาเนี่ย ถือว่าดีมาก ท่านจะปิดยอดขายได้ เจอลูกค้าที่ดีเข้ามาด้วย ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์เองจะโคจรเข้าพบลาภะ ตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าพบกัมมะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ดาวพระพุธเองก็จะโคจรเข้าพบลาภะ ส่งผลให้นะคะในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองรายได้นั้น ยังคงดีถึงดีมาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโชคมีลาภเข้ามา ลูกน้องบริวารของท่านให้การเกื้อกูลช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดี จะทำเรื่องติดต่อธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนท่านใดที่ทำงานนะคะ ร่วมกันเป็นทีม ทำงานเป็นหุ้นส่วนนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง อาจถูกเอาเปรียบอยู่บ้างในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นท่านต้องตกลงกันให้ดีๆก็แล้วกัน ทางด้านการงานนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจารย์มองว่าในเรื่องของการงานอยู่ถ้าจะรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ อาจเจองานยาก งานเหนื่อย งานกดดันเข้ามาบ้าง งานที่ต้องรับผิดชอบ แต่ในด้านดีคือบริวารของท่านจะให้การช่วยเหลือท่านเต็มที่ ได้เจอตัวช่วยดีๆเข้ามาเกื้อกูลท่าน แต่หากท่านใดกำลังมองหางานอยู่ในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านตรวจสอบดีๆ ดูเงื่อนไขดีๆ อาจถูกเอาเปรียบหรืองานไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันก็ได้นะคะ อาจเจองานที่ต้องคอยมาแก้ไขในเรื่องของเอกสารบ้างในช่วงนี้ หรือเจอคู่แข่งทางด้านธุรกิจบ้าง แต่อาจารย์มองว่านะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านจะจัดการบริหารได้เป็นอย่างดี และผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ยังคงให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีอีกด้วย บางท่านที่ผลงานดีเด่นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้อะไรที่มันมาเชิดชูเกียรติของท่าน ทางด้านความรักคนโสดนะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่าในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ คนโสดไม่ควรพลาดเลย เป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้พบเจอคนถูกใจนะคะ อาจจะเข้ามาติดต่อเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน อาจเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ โดยมากแล้วมักจะเจอกันเพราะงานเป็นเหตุด้วย และแถมทัศนคติก็ไปได้ดี ทัศนคติตรงกันนะคะ ทางด้านความรักคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าความรักในเดือนนี้ก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ท่านใดที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการมีลูกมีบุตร ก็จะมีโอกาสได้ลูกได้บุตรในช่วงนี้ค่อนข้างสูงด้วยนะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอยเติมเต็มกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมาด้วยนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ